ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว
อุ้ย
ตรงนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอ
ค่ะ
เธอไม่สบายสู้
อุ้ยอุ้ยตายแล้วทำอะไรคะเนี่ย
อ้าว นึกว่าแรป
เออตกใจ
แรปอะไรนะไม่ได้เนื้อเลยชักเลย
เออ
อืม เออสวัสดีค่ะ
สวยเนี่ย
โอ้สวยอ่ะ
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
กำลังจะรีบไปไหนล่ะครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้ฉันกำลังรีบอยู่นะคะพอดีว่าจะรีบไปตามหาสามีค่ะ
ฮะ มีสามีแล้ว
รางวัลครับรางวัล
แต่ยังไม่มีผัวนี่
เออ ถ้ามีสามีไม่เป็นไร
ขอบคุณนะครับ
ถ้ามีผัวเมื่อไหร่ ไม่เอา
มันนึกไม่ออกนะ
นึกไม่ออกจริง มันเงียบไง
ขอโทษนะเดินมารับรางวัลไง
อ่า
คือว่าฉันกำลังไปตามหาสามีนะคะ
อุ้ย
เดี๋ยว
สามีก็คือผัวแหละค่ะ
ฮะ นี่คุณมีผัวแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย้
โอ
เป็นอะไรอ่ะ
หัวใจล้มเหลว
ทำไมเสียงหล่อจังเลยล่ะ หืม
เขามีผัวแล้ว
มาประลองฝีมืออย่างนั้นหรือ
ไม่ใช่คนละเรื่อง โอ้โหน่ารังสรรค์ก็ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ คุณนันทยา <laughs> สิโรชินี
ค่ะ
เดี๋ยวคุณชื่ออะไรนะครับคุณปาหนัน
เอา
เอ๊ะ
เออ
อะไรอ่ะ
ก็ถามชื่อคุณชื่ออะไร
แหม บังเอิญชื่อปาหนันพอดีเลยค่ะ
วาย
ปาหนันค่ะ
ชื่อปาหนัน
ชื่อคุณปาหนันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
น่าเสียดายนะมีผัวซะแล้ว
กำลังไปตามหาผัวนะคะผัวไม่ค่อยอยู่กับที่ค่ะ
อ้าว โอ้โหคุณสงสัยต้องตามหาทั้งชีวิต
โอ้ย
นี่
ฆ่าให้ตายไปเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวช่วยหา
อ๋อที่จริงเหรอคะแต่จะว่าไปแล้วเนี่ย
ผัวคุณชื่ออะไรผมนี่เป็นคนกว้างขวางนะพ่อผมเป็นเบาหวานนะจะบอก
ฮะ
อืมมันน่าโชว์ตรงไหน
คือว่าผัวฉันนี่เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่นะคะใครๆก็รู้จักมีนามว่าพี่ขุนโจรกฤษณะค่ะ
ฮะ นี่เธอเป็นเมียคุณโจรกฤษณะอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โหเมียโจรเมียโจร
ขนุนจับตัวเลย
จับเหรออย่านะอย่ามาจับฉันนะอย่า
เอาใหญ่คนนี้ ให้จับดีๆ
เพราะฉันกลัวโดนจับอ่ะนี่มาจับฉันเรื่องอะไรเนี่ย
เธอถามฉันว่าจับเรื่องอะไรใช่ไหม
ใช่
ฉันแนะนำว่าอัศนัยเป็นเจ้าของแผ่นดิน
สไน
สามีเธอขุนโจรกฤษณะขโมยทองในท้องพระคลังหลวงไป
เจ้า ขโมยทองผมฉันไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะ
ฉันจะจับเธอไปเป็นตัวประกัน
ไม่
ถ้าเธอไม่อยากตายให้ขุนโจรกฤษณะมายอมมอบตัวซะโดยดี
ไม่อะฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะทองเทิงอะไรเนี่ย
ไป
จับตัวไป
จะมาจับฉันเรื่องอะไรฉันบอกว่าฉันไม่ไปไงล่ะ
ไปเข้าไปในเมือง
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อย
ไปไป เฮ้ย